พรุ่งนี้ใครหลายคนอยากให้มาคัส แรชฟอร์ดเป็นกัปตันทีมแมนยูที่จะไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับ ล่าสุดทางด้านของดิมิชาเบอร์บาตอฟนะครับอดีตกองหน้าของแมนยูหนุนให้มาคัส แรชฟอร์ดรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมในเกมที่จะไปเยือนลิเวอร์พูลวันพรุ่งนี้เราต้องบอกว่าแมนยูจะไม่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมที่ติดโทษแบนจะไม่เทนฮากครับต้องการคนรับหน้าที่ในเกมนี้ที่แอนฟิลด์นะซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าได้ตัดสินใจแล้วว่าใครจะรับหน้าที่นี้แต่ไม่เปิดเผยกับสื่อครับขณะที่เบอร์บาตอฟอยากให้มาคัส แรชฟอร์ดสวมปลอกแขนนำทีม มาฟังสิ่งที่เบอร์บาตอฟได้พูดกับเบทแฟร์หน่อยเขาบอกว่า เรารู้ว่ากัปตันทีมบรูโน่ เฟอร์นันเดสจะไม่ได้ลงสนามนั่นเป็นปัญหาอีกอย่างที่ต้องรับมือแมนยูจะต้องหวังว่าใครก็ตามที่เข้ามาทำหน้าที่แทนเขาสามารถทดแทนได้แต่มันเป็นความเสียหายใหญ่สำหรับทีม คำถามคือใครเป็นผู้นำที่แอนฟิลด์ล่ะผมไม่รู้ว่าเอริกเทนฮากคิดยังไงกับสถานการณ์นี้ใครคือคนที่คู่ควรได้ปลอกแขนกัปตันทีมหรือนักเตะที่มีประสบการณ์อย่างจอห์นนี่ อีแวนส์หรือราฟาเอล วารานหรือใครที่เด็กกว่าและมีความกระหายอย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่ใครสามารถพิสูจน์ว่าพวกเขาเป็นผู้นำทีมได้ บางครั้งในการจัดการกับผู้เล่นที่กำลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในการให้ความเชื่อมั่น มาคัส แรชฟอร์ดต้องการความศรัทธาบางทีเขาควรเป็นกัปตันทีมในเกมนี้และมันอาจจะเป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายในการให้เขาเป็นผู้นำทีม แรชฟอร์ดจะต้องตระหนักว่านี่คือโอกาสที่เขาจะได้เป็นผู้นำและเป็นดาวเด่นของแมนยูช่วงเวลาแบบนี้ยกระดับผู้เล่นได้พวกเขาแค่ต้องการมีคนสนับสนุน นี่จะเป็นจุดที่แรชฟอร์ดตระหนักว่าฟุตบอลไม่ใช่เทพนิยายมันคือชีวิตจริงและเขาจะต้องเติบโตขึ้นเพื่อเป็นคนสำคัญของสโมสรผมได้เห็นนักเตะที่ต้องการโอกาสแบบนี้มันเกิดขึ้นกับผมมาก่อนเหมือนกันบางครั้งคุณก็ต้องการอะไรแบบนี้โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่ดิมิชาเบอร์บาตอฟได้แนะนำว่าอยากให้มาคัส แรชฟอร์ดรับหน้าที่บทบาทกัปตันทีมแมนยูในการออกไปเยือนแมนยูขออภัยในการออกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์พรุ่งนี้นะครับโอ้โหนั่นเลยครับโอ้ต้องมาตามว่าใครนะที่จะเป็นกัปตันทีมแมนยูในวันพรุ่งนี้นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม